สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ UpSwing เศรษฐกิจดีๆ กับแอนชมพูนุชภัทรคจีกันเช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ราคาสินค้าที่เป็นต้นทุนการผลิตอะไรก็เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ไม่เว้นแต่เรื่องของกระป๋องหรือว่าบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ก็มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ นั่นทำให้ผู้ผลิตสินค้ารายล่าสุดนะคะ นั่นก็คือเป๊ปซี่ค่ะ เตรียมประกาศที่จะปรับขึ้นราคาขายปลีกนะคะ หลังจากที่แบกรับภาระต้นทุนค่าแพคเกจจิ้งไม่ไหวค่ะ ในเรื่องนี้นะคะได้รับการเปิดเผยจากคุณสมชายพรรัตนเจริญ นายกสมาคมผู้ค้าส่งค้าปลีกไทยค่ะ ก็ยอมรับนะคะว่าได้รับแจ้งจากทางบริษัท Suntory Pepsi Co Beverage ประเทศไทยจำกัด บอกว่าจะมีการปรับราคาในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ระบุชัดเจนนะคะว่าจะมีการปรับขึ้นในอัตราเท่าไหร่ โดยได้รับแจ้งจากทางเซลล์ค่ะว่าผู้ค้าส่งค้าปลีกและพ่อค้าคนกลางนั้นสามารถที่จะซื้อเป๊ปซี่ในราคาเดิมได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการปรับขึ้นราคาค่ะ ทีนี้ในส่วนบริษัท Suntory Pepsi Co Beverage ประเทศไทยจำกัดค่ะ ก็มีรายงานออกมานะคะ บอกว่าทางบริษัทเองก็ได้รับผลกระทบจากต้นทุนบรรจุภัณฑ์หรือว่าแพคเกจจิ้งที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมากค่ะ ก็ทำให้มีการพิจารณาปรับขึ้นราคาสินค้าในเบื้องต้นจะมีการปรับขึ้นราคาขายปลีกน้ำอัดลมเป๊ปซี่ทุกขนาดและทุกแพคเกจจิ้ง หนึ่งถึงสอง บาทต่อขวดหรือต่อกระป๋องนะคะสำหรับสินค้าไซส์เล็กนะคะ ราคาก็จะปรับขึ้น หนึ่ง บาทต่อขวดหรือว่าต่อกระป๋องนะคะ อย่างเช่น ถ้าเดิมเนี่ยขายกันอยู่ สิบ บาท ก็จะขยับเพิ่มเป็น สิบเอ็ด บาท สิบสอง บาทก็จะขึ้นเป็น สิบสาม บาท สิบห้า บาทก็จะขึ้นเป็น สิบหก บาทเป็นต้นนะคะ ส่วนสินค้าที่มีราคาตั้งแต่ ยี่สิบ บาทขึ้นไปอันนี้จะปรับขึ้นราคา สอง บาทต่อขวดค่ะ ขณะที่ราคาขายส่งก็จะมีการปรับขึ้นประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อแพ็คนะคะ โดยทางบริษัทได้มีการแจ้งปรับขึ้นราคากับบรรดายี่ปั๊ว ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็จะมีการทำแคมเปญให้ส่วนลดกับบรรดายี่ปั๊ว ตัวแทนจำหน่ายในราคาเดิมตลอดเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ เพื่อให้ราคาขายปลีกนั้นสามารถที่จะคงราคาเดิมต่อไปได้อีกหนึ่งเดือนส่วนราคาขายปลีกใหม่ที่มีการปรับขึ้นราคาก็จะประกาศอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ และนั่นนะคะก็เป็นสินค้าอีกหนึ่งรายการที่จะมีการปรับราคาเพิ่มสูงขึ้นหลังจากนี้ค่ะ ทีนี้ไปดูในเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างค่ะ วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้แล้วนะคะ ประเทศไทยก็จะมีการเปิดประเทศกันอย่างเต็มรูปแบบ ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยได้ง่าย แล้วก็เดินทางมาได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ว่านอกเหนือจากประเทศไทยแล้วค่ะ ทางญี่ปุ่นเองเขาก็เตรียมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ โดยสำนักข่าว เอ็น เอช เค ค่ะรายงานว่าญี่ปุ่นเตรียมเปิดพรมแดนต้อนรับนักท่องเที่ยวจาก เก้าสิบแปด ประเทศที่เดินทางมาเป็นกรุ๊ปทัวร์แล้วก็มีไกด์นำเที่ยวตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายนนี้เป็นต้นไปค่ะโดยนายคิชิดะฟูมิโอะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะคะบอกว่าญี่ปุ่นเตรียมเปิดพรมแดนต้อนรับนักท่องเที่ยวขาเข้าหลังจากที่ระงับการเดินทางเข้าประเทศจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นักเดินทางที่มาจากกลุ่มประเทศความเสี่ยงต่ำจะได้รับการยกเว้นการตรวจหาเชื้อและการกักตัวค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับวัคซีนมาก็ตามนะคะนอกจากนี้รัฐบาลยังเตรียมที่จะเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวขาเข้าเป็น สองหมื่น คนต่อวันโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้เป็นต้นไปค่ะซึ่งทางนักวิเคราะห์นะคะก็มองว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งกว่าการท่องเที่ยวขาเข้าจะกลับเข้าสู่ระดับเดียวกันกับช่วงก่อนโควิด สิบเก้า ซึ่งมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาญี่ปุ่นมากถึง สามสิบ ล้านคนค่ะขณะเดียวกันนะคะองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวญี่ปุ่นหรือว่า เจ เอ็น ที โอ ประจำประเทศไทยก็ได้เผยแพร่รายละเอียดของทัวร์สาธิตไปท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นฉบับภาษาไทยนะคะโดยมีรายละเอียดและเงื่อนไขก็คือมีเป้าหมายนะคะเจาะไปที่กลุ่มที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบ สาม ครั้งแล้วและประเทศต้นทางจะเป็นประเทศที่ไม่ได้ถูกกำหนดอยู่ในลิสต์ที่มีการระบาดของเชื้อกลายพันธุ์และประเทศที่เป็นตลาดสำคัญในการโปรโมทให้นักท่องเที่ยวไปเยือนญี่ปุ่นอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียไทยและสิงคโปร์ค่ะโดยต้องเป็นรูปแบบการเดินทางแบบกรุ๊ปทัวร์นะคะมีกำหนดการเดินทางเอาไว้ล่วงหน้าโดยมีผู้เดินทางจำนวนไม่มากและมีผู้นำทัวร์ค่ะส่วนพื้นที่รองรับนะคะก็กำหนดไว้เฉพาะพื้นที่ที่ไม่ได้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินพื้นที่ที่จังหวัดต่างๆนั้นได้ตกลงให้ความร่วมมือค่ะและที่สำคัญก็คือต้องซื้อประกันสุขภาพนะคะซึ่งล่าสุดทางญี่ปุ่นก็น่าจะมีการเตรียมที่จะผ่อนคลายมาตรการต่างๆเพื่อที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวให้เดินทางเข้ามาญี่ปุ่นมากขึ้นตามเป้าหมายที่มีการประเมินเอาไว้นั่นเองค่ะเมื่อพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะต้องยอมรับค่ะว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นกระแสการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหรือว่า Wellness Tourism นะคะก็ได้รับความนิยมไปทั่วโลกค่ะทำให้มีอัตราการเติบโตนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่อาจจะชะลอตัวลงบ้างในช่วงที่มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะแต่อย่างน้อยค่ะก็ยังมีอยู่ สี่ สาขาสำคัญนะคะที่มีการเติบโตสวนกระแสโควิด สิบเก้า จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามเรื่องนี้กันค่ะโดยมีการเปิดเผยออกมานะคะจากนายแพทย์ตนุพลวิรุณหการุณนายกสมาคมแพทย์ฟื้นฟูสุขภาพและส่งเสริมการศึกษาโรคอ้วนกรุงเทพและประธานคณะผู้บริหาร บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic บอกว่ากระแสการดูแลสุขภาพค่ะเติบโตไปทั่วโลกนะคะโดยสถาบัน Global Wellness หรือ จี ดับเบิลยู ไอ ได้ประเมินมูลค่าเศรษฐกิจสุขภาพทั่วโลก ซึ่งพบว่ามีการเติบโตขึ้นอย่างมากตลอดหลายปีที่ผ่านมาค่ะ และแม้ว่าภาพรวมมูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะ จะมีการชะลอตัวลงบ้างจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ แต่ก็พบว่ายังมีอยู่ สี่ สาขาสำคัญที่ยังคงเติบโตสวนกระแสนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ นั่นก็คือกระแสของ Wellness Real Estate ค่ะ หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ปรากฏว่ามีการเติบโตขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีมูลค่าสูงถึง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เติบโตกว่าปีก่อนหน้าถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถึงแม้ว่าในช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาด นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเดินทางไม่ได้ ทำให้ธุรกิจโรงแรมนั้นกลายเป็นธุรกิจที่ได้รับผลกระทบสูงอย่างมาก แต่ในทางกลับกันค่ะ อสังหาริมทรัพย์หลายที่ทั้งในกลุ่มของโรงแรมและที่อยู่อาศัย ได้มีการปรับตัวเองนะคะ ให้เอื้อไปทางด้านสุขภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดตั้งเครื่องกรองอากาศ การฆ่าเชื้อ หรือการปรับสถานที่ให้เอื้อกับผู้สูงอายุ นั่นเป็นหลักการที่ทำให้สาขานี้มีการเติบโตทั่วโลกสูงเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มการดูแลสุขภาพ ซึ่งมากถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมาค่ะ ส่วนอีกสาขาหนึ่งนะคะที่มีการเติบโตอย่างชัดเจนก็คือ Mental Wellness ค่ะ เป็นสาขาที่เกี่ยวกับสุขภาพจิต การลดความเครียด การนอนที่มีคุณภาพ ไปจนถึงการนั่งสมาธินะคะ ซึ่งก็จะช่วยในการดูแลจิตใจ เป็นสาขาที่เกิดมาใหม่ค่ะ แต่ว่ามีการเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยมูลค่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ สูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ เติบโตมากถึง เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นอีกสาขาหนึ่งที่เติบโตสวนกระแสโควิด เพราะเมื่อมีโรคระบาดนะคะ ผู้คนก็เกิดความเครียด ต้องหาวิธีในการจัดการควบคุมหรือว่าระบายความเครียดออกไป ยิ่งดูแลสุขภาพจิตได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีค่ะ ไปดูอีกสาขาหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Public Health Preventive and Precision Medicine นะคะ หรือว่าภาคสาธารณสุขเวชศาสตร์ป้องกัน และการแพทย์เฉพาะบุคคล โดยเน้นการตรวจสุขภาพเชิงป้องกัน ดูแลร่างกายก่อนการเจ็บป่วย เพื่อที่จะทราบความเสี่ยงของโรค และวางแผนการดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ ซึ่งสาขาดังกล่าวเติบโตทั่วโลกสูงถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีมูลค่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ ส่วนสาขาที่ สี่ ซึ่งเป็นสาขาสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือ Healthy Eating Nutrition and Weight Loss เกี่ยวข้องกับอาหารสุขภาพค่ะ อาหารที่รับประทานแล้วดีกับร่างกาย อาหารไขมันต่ำ อาหารน้ำตาลต่ำ อาหารโซเดียมต่ำ อาหารลดน้ำหนัก แล้วก็อาหารออร์แกนิกนะคะ ซึ่งก็พบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาขานี้เนี่ยมีมูลค่าสูงถึง เก้าแแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ เติบโตสูงขึ้นมา สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนะคะทั้ง สี่ สาขานี้มีการเติบโตขึ้น ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ว่าสาขาที่มีมูลค่าลดลงมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือ Wellness Tourism ค่ะ เพราะว่าข้อจำกัดทางด้านการเดินทางและการควบคุมโรคระบาดนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ การประเมินของสถาบัน Global Wellness ค่ะ มีการประเมินนะคะว่าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจะกลับมาเติบโตแบบก้าวกระโดดจากปีนี้ต่อไปอีกหลายปีค่ะ โดยเติบโตเฉลี่ยสูงถึงปีละ ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และมูลค่าในสาขานี้นะคะ จะทะลุ หนึ่ง ล้านล้านเหรียญสหรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พอเห็นแบบนี้แล้วนะคะ ผู้ประกอบการก็สามารถที่จะเตรียมความพร้อมนะคะ เอาไว้รับมือกับการกลับมาของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเอาไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะคะ ในการทำธุรกิจให้เติบโตหลังจากที่โควิด สิบเก้า นั้นคลี่คลายนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือ UpSwing ในช่วงเช้าวันนี้ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะ ผ่านทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage สาม plus News ค่ะ ส่งข้อความมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ทางด้านล่างของคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้แอนชมพูนุชภัทรคจีลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ